มีอาการเสียวฟันแถมช่องปากเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีเหงือกบวม มีกลิ่นปากเกิดขึ้น เราแก้ปัญหาแบบเร่งด่วนอย่างไร เคล็ดลับง่ายๆค่ะ ขอ สาม วิธีนะคะ อย่างวิธีแรกนะคะ คือวิธีของการไปซื้อไหมขัดฟันมาขัดฟันค่ะ ขัดทีละซี่เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะว่าการที่เรารับประทานเนื้อสัตว์ทุกวันเนี่ย เช่นเนื้อหมูเนื้อไก่เนี่ย บางทีเศษอาหารยังไปติดตามร่องฟัน ก็เลยแนะนำค่ะว่าต้องมีไหมขัดฟันช่วย แล้วก็ตามด้วยการแปรงฟันนะคะ แปรงฟันก็แนะนำเป็นยาสีฟันสมุนไพรค่ะ เป็นสูตรโบราณที่คนสมัยก่อนเนี่ยมักจะใช้กันก็คือมีส่วนผสมของข่อยใบฝรั่งนะคะ กานพลูแล้วก็เกลือ ส่วนผสมเหล่านี้เนี่ยช่วยเรื่องของฟันทำให้ฟันเนี่ยมีสุขภาพช่องปากที่แข็งแรง ฟันแข็งแรง เหงือกลดการอักเสบด้วยนะคะ และที่สำคัญคืออีกวิธีหนึ่งที่หลายคนไม่ทราบก็คือการใช้น้ำยาบ้วนปากค่ะ น้ำยาบ้วนปากของยี่ห้อ Sandi Thai ที่ฟ้าใช้อยู่ ก็ไม่รู้สึกแสบปากเลยนะคะ แถมเหมือนอารมณ์แบบพอบ้วนเสร็จนะคะ รู้เลยค่ะว่าเหมือนเราไปหาหมอฟันขัดหินปูนมาเรียบร้อย รู้สึกปากสะอาดจริงๆนะคะ